ดีเจโซดาแช่น้ำพุร้อน ดีเจโซดาโพสต์คลิปสุดฮอตลงอ่างแช่น้ำพุร้อน คนดูโฟกัสผ้าเช็ดตัวแถมยังสงสัยใครถ่ายให้ก่อนเฉลยตากล้องให้รู้ เรียกได้ว่าเป็นดีเจสาวฮอตชื่อดังที่มีแฟนๆติดตามมากมาย ในหลายๆประเทศ รวมถึงแฟนคลับชาวไทยสำหรับดีเจโซดาดีเจสาวชาวเกาหลีใต้ โดยเธอมักจะเดินทางไปโชว์ในต่างประเทศ พร้อมทั้งอวดภาพโชว์หุ่นสุดเซ็กซี่ให้ได้เห็นกันอยู่บ่อยครั้งบนอินสตาแกรมของเธอที่มีผู้ติดตามกว่า 5.3 ล้าน follower ล่าสุด 18 กุมภาพันธ์ 2567 ดีเจโซดาได้โพสต์คลิปวิดีโอสุดฮอตที่สร้างความฮือฮาบนโซเชียลมีเดียเมื่อเธอเดินทางไปเที่ยวที่ไต้หวัน และได้ลงอ่างแช่น้ำพุร้อนที่บ่อน้ำพุร้อนชื่อดังในเป่ยโถทางตอนเหนือของไทเป โดยสวมเพียงผ้าเช็ดตัวผืนเดียว ชวนให้แฟนๆและคนดูใจสั่นไม่น้อย จากคลิปวิดีโอแสดงให้เห็นว่าดีเจสาวฮอตนุ่งผ้าเช็ดตัวพร้อมเดินลงไปแช่ในอ่างน้ำพุร้อนอวดเรือนร่างสุดเซ็กซี่ท่อนบนไม่เพียงเท่านั้นตอนที่เธอตัวเปียกแล้วลุกขึ้นมายังโชว์ให้เห็นหุ่นและบั้นท้ายสุดแซ่บด้านหลัง แต่ที่ทำให้หลายคนอดโฟกัสไม่ได้คือผ้าเช็ดตัวที่ดูเหมือนว่าจะเลื่อนต่ำลงมาเรื่อยๆจนชวนให้รู้สึกวาบหวิว ที่นี่คือสวรรค์ดีเจโซดาระบุในแคปชั่น หลังจากนั้นไม่นานคลิปวิดีโอดังกล่าวก็ได้รับความสนใจอย่างรวดเร็วมีผู้คนถูกอกถูกใจกดไลค์มากกว่าแสนครั้งพร้อมทั้งพากันเข้าไปแสดงความคิดเห็นชื่นชมไปตามๆกันกล่าวทำนองว่าถ้าที่นี่คือสวรรค์เธอคือนางฟ้าอย่างแน่นอนและในขณะเดียวกันก็มีคนแอบสงสัยว่าใครเป็นคนถ่ายคลิปวิดีโอสุดใกล้ชิดนี้ให้กับดีเจสาวจะเป็นคนพิเศษของเธอหรือไม่ อย่างไรก็ดีต่อมาดีเจโซดาได้เผยในอินสตาแกรมว่าเธอยังไม่มีแฟนคนที่ถ่ายคลิปวิดีโอนี้ให้เธอเป็นน้องสาวที่รู้จักในไต้หวันมีความสัมพันธ์ที่ดีกับเธอและคอยดูแลเธอเป็นอย่างดีในขณะที่พาเธอเที่ยวในช่วงเทศกาลตรุษจีนที่ผ่านมารวมถึงที่บ่อน้ำพุร้อนแห่งนี้ทั้งนี้เธอยังได้โชว์ภาพคู่ของเธอกับน้องสาวคนสนิทคนนี้ด้วย